สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่มี แดดแล้วนะคะ ในวันนี้อากาศเหมือนที่เมืองไทยเลย และตอนที่ ช่วงตอนหัวค่ำหนึ่งทุ่ม จนถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ ได้มีการแสดง ของคุณโก้แซกแมน แล้วก็วงที่โบสถ์ตรงนี้ค่ะ กล้องมันจะไม่ยาวถึงเนาะค่ะ แต่ไม่เป็นไร โบสถ์สวยมากเลย เมื่อกี้ไปนั่งตรงนั้น แล้วก็ลมพัดมาเอื่อยๆ แล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงนะคะ แจ๊สของคุณโก้ แล้วก็วง The Sound of Siam ซึ่งว่าเพราะมากเลย ได้มีโอกาสที่มานั่งชมเพลง Live International เพราะฉะนั้นแล้วก็จะ ถูกใจ สำหรับทุกๆคนว่าชอบวงไหน ชอบเพลงลักษณะไหนอะไรอย่างไรนะคะ เมืองนี้ก็ Amersfoort จะเห็นว่า ดิฉันยืนตรงนี้เพื่อที่จะได้เห็นนะคะ สี่แยกด้วยกันก็จะมีผู้คนหลากหลาย ผ่านไปผ่านมาจักรยานเอ่ยรถเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีชีวิตชีวาดีนะคะ เมืองที่ไม่หลับ ในขณะว่าถ้าเป็นดึกๆน่าจะหลับแล้ว แต่ยิ่งมีแจ๊สมีงานเอ่อระดับโลกอะไรอย่างนี้แล้วก็จะไม่หลับเลยทั้งคืน <laughs> ก็คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วคนต่างชาติเขาก็มาชมกันด้วยอะไรด้วย แล้วเมื่อกี้นี้ก็มีคนไทยมาให้กำลังใจคุณโก้และวงกันอยู่หลายคนเลยค่ะ ก็อบอุ่นใจนะคะ สวยนะคะ เมืองนี้เมืองเก่าประมาณเจ็ดร้อยกว่าปี เพราะฉะนั้นแล้ว ตึกรามบ้านช่องอะไรอย่างนี้มันก็ยังคง อนุรักษ์ ความเก่าไว้อยู่นะคะ ซึ่งว่าน่ามาเยี่ยมชมมากเลย มีคลองและสะพานอะไรต่ออะไรในลักษณะก็จะคล้ายๆกับของที่อัมสเตอร์ดัมอยู่เหมือนกัน
ซึ่งท่านสุดท้ายนะคะ คุณกุลวดีพัฒนาอิ่ม ขออนุญาตรบกวนคุณกุลวดีพัฒนาอิ่มที่กลางกลางสะพานนะคะ ตรงกลางเวทีขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงชุดของคุณกุลวดีนิดนึงค่ะ ชุดของคุณกุลวดีพัฒนาอิ่มนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นชุดผ้าไหมสี่เส้นจากจังหวัดนครราชสีมา
ในวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆ เมื่อเช้าก็ไป ร่วมงานนะคะ งานผ้าไทย ได้มีการ เดินแบบชุดไทย แล้วก็ในช่วงบ่ายๆเย็นๆก็มาที่นี่อีกนะคะ ซึ่งว่ามีการแสดง สองรอบด้วยกันในวันนี้ ก็ที่รอบเมื่อกี้ได้ดูไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ ก็จะมีอีกรอบหนึ่ง แต่ว่านักเล่นบรรเลงเพลงก็จะเป็น อีกคณะหนึ่งอะไรอย่างนั้น แต่ว่าไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะพรุ่งนี้จะไปวัดพุทธวิหาร ก็จะต้องตื่นแต่เช้า วันนี้ความจริงแล้วก็เอาวิดีโอกล้องใหญ่มานะคะ เพื่อที่ว่าจะมาอัดได้ชัดๆ แล้วก็จากที่ประสบการณ์นี่ก็คือว่าแสงมันจะสวย เป็นกล้องดิจิตอล แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นธรรมะจัดสรรยังไงก็ไม่ทราบ ลืมขากล้องไว้กับเพื่อนคนหนึ่งตอนที่ไปงานที่ เอ่องานผ้าไทย ที่ พืชสวนโลกอะค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าเอาขาตั้งมาด้วย ขาตั้งอันเล็ก ขาตั้งสำหรับเอ่อมือถือ แล้วพอมานั่งถ่ายแล้วกล้องวิดีโอ ถ่ายไปแล้วก็เลยใช้มือถือถ่ายภาพด้วยก็แสงมันก็ชัดดีนะ มือถือที่มี ปกติไปไหนแล้วก็จะถือขากล้อง เอ่ออย่างเดียวเพราะไม่งั้นแล้วมันจะเยอะไปหมดเลยอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วพอเห็นอย่างนี้เออแสงดีๆนะเราก็น่าที่จะใช้มือถือเนี่ยแหละอัดด้วยแล้วจะได้เปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันไหนดีก็จะได้นำมาสู่สายตาสำหรับเพื่อนๆท่านที่สนใจอยากมาแต่ว่าไม่ได้มาในตรงนี้ก็เลยได้อัดทั้งสองกล้องเลยค่ะก็คิดว่าเออเดี๋ยวตรงไหนดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงก็เอาประกอบกันหรือถ้าประกอบกันไม่ได้อะไรก็เลยอย่างหนึ่งแต่ว่าเรามี choice เพิ่มมากขึ้นไงคะอ่ะอันนั้นเป็นทางด้านเทคนิคนะคนเขาก็เดินไปกันเรื่อยๆเพราะมีการแสดงจนถึงดึกเลยค่ะ
ไปดูน้องเขาเป่าแซกต่อค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะไปด้วยกันไหมคะ
นี่คือสาวอยู่ที่เมืองนี้อะค่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนาะ
เนาะ
มีความรู้สึกว่าดีใจไหมได้ได้เจอคุณคุณโก้อีก
ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากทั้งทั้งกลุ่มเลย
เนาะ ใช่
ดีใจมากที่มาเยือนเมือง Amersfoort อีกทีนึง
เนาะ
ค่ะ
โอกาสเปิดแล้วอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้อากาศดีดีเริ่มเย็นแล้ว
ได้ค่ะ
สงสัยเดี๋ยวตามไปดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าที่จอดรถก็อยู่ตรงนี้
ได้ค่ะ
ค่ะอ่ะถ้างั้นเราปิดรายการกันตรงนี้เลยเนาะแล้วถุงเป็นอะไรอะคะเอ่อยังยังยังไม่หยุดอีกนะอ๋อ
ด้วยกันนะคะ นะคะสวัสดีค่ะ อืม
อ๋อสวยสวยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ๋ออันนี้กระเป๋าที่ใช้ประจำอยู่
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คุณโก้เอามาฝาก
อื
อ่าหมวกหมวก
มน่ารักน่ารักใส่เลยค่ะใส่เลย
ใช่ใช่ อ๋อมันไม่มีแดดแล้วเนาะใส่แล้วมันจะไม่เห็นหน้า
กันลมกันลม
อ่ากันลมโอ้แล้วก็มีเพลงด้วย
สวยมากสวยมากสวยมาก
โอเคถ้างั้นเรามาปิดด้วยกันตัวนี้เลยสวัสดีนะคะถ้าสนใจไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจค่ะถ้างั้นเอ่ออัด
ปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกทีนึง
อัดวิดีโอฝากแล้วสำหรับปีนี้และปีหน้าก็หาโอกาสมาด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งเนาะสวัสดีค่ะ
อ่า จ้า สวัสดีค่ะ
พี่นี้รักเจ้าน้องขวัญตาเรียมจะหาไหนว่ามาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ยจะหาไหนมาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย Yes.
Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
Mister Go Sexman.